น้อง
อะไรนะ
ใช่เดี๋ยวเอาเฟซมานำเดี๋ยวอ้ายสิส่งคลิปแล้วก็พวกโน้ตให้
น้อง ครับครับครับเดี๋ยวค่อยส่งทาง
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมส่งตามหลังไปครับผม
ครับครับครับได้ได้
พวกโน้ตกับพวกคลิป
ครับวันนี้ก็เป็นวันแรกเนาะก็ได้มีภารกิจก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ ผู้ที่ถ่ายทอดวิชานะครับทั้งด้านพิณและก็ด้านโหวดนะครับให้กับน้องทั้งสองนะครับ
ครับ
แล้วก็ ถือว่าเป็นอีกนิมิตหนึ่งนะครับที่ผมเองก็ได้ เป็นผู้นำพานะครับที่คุ้มตลาดน้อยสามัคคียุคใหม่หัวใจจิตอาสาแล้วก็นำพาได้ ตั้งคณะ ขึ้นมานะครับของชมรมตามรอยบุรพาจารย์ก็จะได้ ฝึกน้องๆทั้งสองคนนี่แหละครับสืบทอดจาก ครูอาจารย์ทั้งครูที่อยู่โรงเรียนแล้วครูที่อยู่ นอกโรงเรียนก็คืออย่างที่มาวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นครูที่ เป็นประสบการณ์อย่างสูงสุดนะครับขอบคุณนะครับสำหรับท่าน
ครับ
บดินทร์นะครับพั่วแดงนะครับที่ให้โอกาสน้องๆทั้งสองท่านนะครับน้องกานต์กับน้องตั้นนะครับขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ ยกมือด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับคลิปนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ ครับผม